ราคา Bitcoin ร่วงหนักเลยครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดกัน คำถามสำคัญเลยก็คือ มันจะหยุดแค่นี้ หรือว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของขาลงกันแน่ ก่อนอื่นเลย เรามาดูกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับราคา Bitcoin กันแน่ครับ คือหลังจากที่ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ Bitcoin ก็ร่วงลงมาอย่างเร็วเลย ทะลุแนวรับสำคัญทางจิตวิทยาไปเลยครับ แล้วอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุของแรงเทขายครั้งนี้ นักวิเคราะห์เขาชี้ไปที่ปัจจัยหลักๆ ไม่กี่อย่างครับ หลักๆ ก็มี 3 อย่างครับ คือสภาพคล่องในตลาดน้อย ตลาดอ l คอยก็อ่อนแอ แล้วนักเทรดก็ยังไม่กล้าเข้าซื้อขายกัน แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้กระทบแค่ Bitcoin นะครับ แต่ลามไปทั้งตลาดคริปโตเลย เหรียญใหญ่อย่าง Solana XRP Dogecoin ก็ร่วงหนักเหมือนกันครับ สะท้อนให้เห็นว่าตลาดเป็นลบทั้งกระดานเลย ขนาดดัชนี CoinDex 20 ที่เป็นภาพรวมตลาดนะครับ ก็ยังร่วงไปเกือบ 1%เลย เอาล่ะ แล้วจากนี้ไปล่ะ ทิศทางตลาดจะเป็นยังไงต่อ มีอะไรที่ต้องจับตาดูกันบ้าง นักวิเคราะห์อย่างคุณอาลีมาติเนสเขาออกมาเตือนเลยค่ะว่า มีระดับราคาหนึ่งที่สำคัญมากๆ เขาวิเคราะห์ว่าถ้า Bitcoin หลุดแนวรับนี้นะครับ อาจจะเกิดการเทขายระลอกใหญ่ตามมาได้เลย ตอนนี้ตลาดอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า range bound ครับ แล้วคำนี้มันหมายความว่าอะไรกัน พูดง่ายๆ ก็คือราคามันแกว่งตัวไปด้านข้างครับ ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะขึ้นหรือจะลง ตอนนี้นักลงทุนส่วนใหญ่กำลังรอสัญญาณสำคัญ2อย่างครับ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อ แปลว่าคำตอบของเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มาจากตลาดคริปโตอย่างเดียวครับ แต่อยู่ที่ข้อมูลเศรษฐกิจภาพรวมที่จะประกาศออกมานี่แหละ